ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามากับคอนเทนต์ตามหัวข้อคลิปเลยว่าเราจะมาพาทุกคนช็อปออนไลน์ไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กลางบ้าน ปกติเนี่ยออมจะไม่ถ่ายคลิปเวลานี้ ซึ่งตอนนี้คือแบบจะตี 1แล้วเป็นเวลาแบบก่อนนอนจริงๆ คือโดยปกติเนี่ยอะออมอาจจะช้อปปิ้งช่วงกลางคืนแบบก่อนนอนซะมากกว่า เพราะว่ามันแบบเขาเรียกว่าไงมันเป็นเวลาที่แบบเราไถโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันก็จะแบบเพลินๆอะไรอย่างนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยก็เลยเหมือนกับว่านอกจากร้านของตัวออมเองแล้วเนี่ยนะคะออมช็อปที่ไหนบ้างร้านไหนที่ออมซื้อบ่อยๆ ก็จะได้เป็นการบอกพิกัดไปเลยในตัวที่แบบเพื่อนๆชอบถามออมกันเข้ามาเนาะอะซึ่งตอนนี้นะคะ เราอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาหน้าสด ก่อนแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ซึ่งตอนนี้หน้าแห้งมาก เพราะว่าแบบยังไม่ได้ทาครีมบำรุงอะไรเลยนะ เราก็เลยจะมาใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนน้องคนนี้เลยนะ เป็น Cute Press One Night Brightening Overnight Mask นั่นเองนะจ๊ะ เป็นมาร์คเจลหน้าใสของ Cute Press นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยออมได้มาสักระยะหนึ่งแล้วประมาณเกือบ 3 อาทิตย์แล้วออมก็ได้ทดลองใช้ตั้งแต่ตอนได้มาเลย คือใช้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งแล้วแต่ความขยัน แต่คือแบบออมจะใช้แทนครีมบำรุงไปเลยในวันขี้เกียจอะไรเงี้ยหรือวันไหนที่บำรุงจัดเต็มแต่ว่าก็จะเอาอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบ top up ไปอีกทบหนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งน้องกระปุกเหลืองตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่หมองคล้ำแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากๆทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นทั้งวันเลยนะ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้ผิวดูกระจ่างใสทันทีหลังใช้1คืนอย่างสมมติว่าเรามาร์คคืนนี้ ตื่นมาเนี่ยผิวของเรามันจะดูแบบสดใสสุขภาพดีดูกระจ่างใสไม่แบบไม่อมทุกข์กับทุกคน ซึ่งออมลองใช้แล้ว มันดีมากตื่นมาแล้วผิวดูแบบสุขภาพดีสดใสจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆนะคะพูดไปพาไปเลยเนาะคือเนื้อของเขาเนี่ยมันจะเป็นเจลลักษณะแบบใสๆเดี๋ยวออมจะ insert ให้ดูก่อนนะแล้วเวลาออมทาเนี่ยออมจะทาเป็นแบบอย่างนี้เลยใช้แบบปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้บ่อยใช่ไหมแต่ว่าเราใช้แบบจัดเต็มได้เลยนะคะนี่ออมก็จะทาไปเลย คือกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นหอมแบบสดชื่นแล้วก็แบบเป็นเนื้อเจลๆอ่ะไม่หนักหน้าเลยแล้วก็ซึมไวนะทุกคนตัวเนี้ยคือ work มาก ในส่วนผสมของเขาเนี่ยทุกคนก็จะเป็นพวกวิตามิน B3 นะคะ แล้วก็ดอกไม้สีขาวต่างๆเนาะให้ดูความแบบฉ่ำแล้วคือน้องคนนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนเขาเป็น sleep mask ที่ตอบโจทย์ทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันก็คือใช้ได้หมดนะคะ คือคนผิวแห้งก็รัก คนผิวมันก็ love บอกเลย เพราะว่าไม่เหนอะหนะแต่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ อันนี้คือแบบ firm ชอบ คือออมได้มาออมลองใช้ไปประมาณ 4-5 ครั้งได้แล้วนะคะ เพราะว่าได้มาประมาณ2กับ3อาทิตย์แล้วเนาะ คือรู้สึกได้เลยว่าแบบเวลาตื่นมาหลังจากที่ใช้เขาว่าผิวเราดูสุขภาพดีดูอิ่มฟูแบบ I love ผิว I มากอะไรเงี้ย คือแบบคือผิวดีอ่ะเออชอบมากเลยทุกคนคุ้มค่าคุ้มราคามากราคาประมาณ 399 บาท คือแบบกระปุกเท่านี้เท่านี้399 บาท คือใช้ได้นานเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเราใช้แค่ 1-2 ครั้งแค่นั้นก็คือแบบเพียงพอแล้วอะไรเงี้ย คือแบบคุ้ม ต้องมีทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูด้วยว่าตื่นมาแล้วหน้าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ทุกคนก่อนที่เราจะพาไปช็อปเนี่ยทาง Cute Press เขาก็มีเว็บไซต์อะไรเงี้ยทุกคนเข้าไปแบบดูของเขาได้นะข้อมูล information ต่างๆนะคะ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะอ่ะพอเราบำรุงผิวเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีผิวที่ดีนะ แล้วเราก็จะช้อปปิ้งได้เกี่ยวไหม เกี่ยวแหละ ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะคะทุกคนน้องก็จะช็อปอยู่ไม่กี่ที่นะ ก็จะเป็น Zara H&M อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็น IG เนี่ยร้านประจำก็จะเป็นร้านอติภาช็อป อันนี้คือชอบมาก แต่ว่าตอนวันนี้คือไม่มีอะไรจะซื้อเพราะว่าซื้อของเขาไปหมดแล้ว คือสามารถเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็จะเป็นของร้านตัวเองใช่ไหม แล้วหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นเว็บนอกไปเลย เป็น SHEIN แล้วก็ Pretty Little Thing อาจจะมีร้านใน IG บ้างปะปาย เดี๋ยวจะพาไปช็อปกันว่าช็อปร้านไหนบ้างนะ วันนี้ก็คือจะพาช็อปแบบจัดเต็มอ่ะเรามาเริ่มกันที่เว็บไซต์ SHEIN ก่อนเนาะ SHEIN ก็จะเป็นเว็บที่ออมซื้อประจำมากๆ บ่อยมากๆนะคะ เพราะว่าราคาของเขาค่อนข้างถูก แล้วก็วิธีการเลือกซื้อเสื้อผ้าของออมใน SHEIN เนี่ยออมจะชอบเข้าไปดูใน New In ค่ะทุกคน คือพวก New In เนี่ยมันจะเป็นของใหม่ เราก็จะเลือกดูได้เลยว่า เอ้ย ของใหม่เขามีอะไรอะไรมาใหม่แบบเนี้ย คือจะชอบดูตรงนี้นะคะ แต่ว่าออมเนี่ยมีเลือกไว้แล้วในใจ คือเวลาออมเลือกเนี่ยออมก็จะพิมพ์ keyword เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ search เลยออมจะเอากางเกงขาบานออมก็จะเลือกพิมพ์คำว่า flare trouser อะไรอย่างเงี้ย ก็จะขึ้นมานะคะ แต่ว่าออมมีเลือกไว้แล้ว อันนี้คือพาทุกคนแบบชมก่อนเนี่ย ของใหม่เขาก็จะเยอะ อันนี้สวยมากเลยของใหม่เขาก็จะเยอะนะจ๊ะเอ้ย อันนี้ก็ปังนะ คือออมกำลังอินกับกางเกงขาม้าเว้ยทุกคนออมก็เลยแบบ สั่งไว้ นี่นะคะก็จะเป็นสินค้าที่ออมสั่ง เดี๋ยวออมจะเปิดให้ดูนะ ออมสั่งทั้งหมด 4 ตัว ตัวแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นกางเกง แบบมาลงมาลายใดๆเอาไว้ใส่แบบชิคๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็เวลาออมจะซื้อเนี่ย ออมจะชอบมาดูตรงนี้ค่ะทุกคน วิธีการซื้อเนาะ ออมจะชอบมาดูที่รีวิว แล้วก็ดูที่ image ว่า เอ้ย เขาใส่กันแล้วเนี่ยเป็นยังไงอะ ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม เราก็จะเห็นว่า เอ้ย เขาใส่กันอย่างนี้นะ ก็จะเห็นว่าอะไรยังไงอย่างไรนี่นะคะเราใส่ได้เราเลือกตัวนี้นะคะ ซื้อ ส่วนตัวที่2ก็จะเป็นเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นแบบสีดำแล้วผ้ากำมะหยี่ เนี่ย อันนี้ก็คือมีรีวิวว่า เอ้ย มันสวย เอ้ย ได้อะไรอย่างงี้ เราก็เลย สวยใช่ไหม ได้ มา เรา add to cart ไว้แล้ว อันนี้มันเลือกให้ดู แล้วก็ไซส์นะคะ วิธีดูไซส์เนี่ย ออมจะดูไซส์ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น inch เนี่ย เราก็จะเห็นว่า เอ้ย มันอะไรยังไงอย่างไร เราก็เลือกเอาตรงนี้เลย แล้วก็ดูได้ว่ามันแบบว่าฟิตเป็นแบบไหน เป็น regular แล้วมันแบบ stretch ได้ไหม มัน high stretch ไหม หรือว่าอะไรยังไง หรือว่ามัน non stretch คือเราก็สามารถดูได้เขาใส่รายละเอียดไว้ให้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นเสื้อ crop กุ๊กกิ๊กแบบกุ๊บกิ๊บอะไรอย่างเงี้ย90 บาท ปังเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตะกร้า แล้วก็ก่อนออกออมจะใช้โค้ด ซึ่งเป็นโค้ดของออม เดี๋ยวออมดูก่อนว่าโค้ดอะไร คือเคยทำงานเขาเรียกว่าไงเหมือน SHEIN เคยส่งของมาให้แบบ เราก็จะได้โค้ดมาเป็นส่วนลดนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้นะ เดี๋ยวออมขึ้นให้เป็น THOM15 ก็จะได้ส่วนลดไปนะจ๊ะ ปังมากได้ลดไป 142 บาท อันนี้คือที่อยู่ อุ๊ย ที่อยู่เซ็นเซอร์ไหมเดี๋ยวเซ็นเซอร์ นะคะ จ่ายผ่านบัตรเครดิต ไปค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ จบกันไปกับ SHEIN นะจ๊ะ ต่อมาเป็นเว็บ Pretty Little Thing ค่ะทุกคน เป็นอะไรที่คนถามออมเยอะมากมากจริงๆ คือจริงๆ มันแบบค่อนข้างง่ายเลยนะ มันซื้อเหมือน Lazada อะไรเงี้ยที่แบบเราเข้าไปซื้อในเว็บไซต์นะคะ ขั้นแรกก็คือทุกคนอาจจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็น แบบเนี้ยเป็น ของอังกฤษก่อนอะคือออมไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าทำเป็น US อย่างเงี้ย มันจะจ่ายเงินแล้วก็ship มาไทยไม่ได้ออมต้องทำเป็นUK แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกทำการสมัครสมาชิกก่อน พอ you สมัครสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ย you ก็จะต้องเข้าไปกรอกพวกmy info address book อะไรต่างๆ นานาก่อนนะคะ พอเรากรอกไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถสั่งซื้อได้ปกติเลย แล้วก็อยากให้ใช้โค้ดกัน เพราะว่าถ้าเป็นโค้ดเนี่ยมันจะได้ส่วนลดนะ แล้วก็วิธีการเลือกเสื้อผ้าของออมเนี่ยนะคะ ออมจะเลือกแบบ new ออมจะชอบเข้าไปดูใน new แบบของทุกที่อะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นของใหม่ใช่ไหม เราก็จะเข้าไปดูใน new ว่าเอ้ยมันมีอะไรแบบไหนยังไง ซึ่งบางทีของใหม่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะถูกใจไปทั้งหมด แต่อย่างออมเนี่ยออมชอบผ้าแบบนี้เขาเรียกว่าผ้า slinky ออมก็จะแบบถ้าสมมติว่าอยากได้ผ้า slinky ออมก็จะ search keyword slinky มันก็จะขึ้น แล้วมันก็จะเป็นผ้าแบบที่เราชอบในเวอร์ชั่นแบบอื่นๆ เนี่ยอ่ะเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ หรือถ้าเราอยากซื้ออะไรเราอยากซื้อยีน เราเข้าไปที่ clothing ของเขา เขามีcategory ให้เลือกเยอะมากๆนะคะ crop top denim blah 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 หรืออาจจะเป็น collection Pretty Little Thing ของเขาเลย ก็จะเป็นแบบพวก petite อะที่เป็นแบบตัวเล็ก ซึ่งเราอะเราก็จะซื้อนะ เพราะว่าเราบางทีเราตัวเล็กอะเราเตี้ยนั่นแหละทุกคนนะคะ เราก็จะเข้ามาดูว่าเอ้ยมันมีอะไรอะไรยังไง เพราะว่าเวลาที่เขาทำเขาจะทำสั้นขึ้นมาให้เหมาะสำหรับคนส่วนสูงแบบเท่านี้อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ซึ่งออมอะเล็งไว้ของออมแล้วแหละ ออมค้นหาคำนู่นนี่นั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หลักๆก็คืออยากให้ดูkeyword ถ้าสมมติว่าทุกคนชอบผ้าแบบนี้แล้วมันเขียนว่า mesh แล้วก็เอาคำว่า mesh ไป search แล้วก็จะเจอผ้าแบบนี้เยอะแยะมากมาย หรืออยากได้คำว่าจีนแล้วก็เข้าไปที่category จีนแล้วก็เลื่อนดูได้เลย หรืออาจจะเอาเป็น crop top แล้วเข้าไปที่ category crop top ของเขา แล้วก็เลือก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 นะคะ หรือแบบอาจจะแบบมีkeyword อื่นๆที่เพื่อนๆแบบรู้จักอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งวันนี้ออมเนี่ยจะซื้อทั้งหมด คือออมมาเล็งไว้ทั้งหมด 2 ตัว แต่ว่าอันนี้น้องก็น่ารักน้องเป็น crop ทุกคนว่าไงอะ ถ้าเป็น 3 ตัวมันก็จะพอดี อ่ะ อันนี้คือเสื้อที่ออมเลือกไว้ น่ารักเนาะ เนี่ย มันแบบคือ charm มากๆเลยทุกคนแล้วก็กดค่ะ ออมใส่ไซส์4นะคะ ถ้าเป็นเสื้อเนาะ ถ้าเป็นกางเกงจะอยู่ที่6 6นะจ๊ะ แล้วก็ อีกอันนึง อันนี้เป็นแบบ shape ซึ่งเราชอบเสื้ออันนี้ เราก็เลยกดไปค่ะ ไซส์6เพราะว่ารุ่นนี้เป็นแบบ shape มันก็จะเป็นของคนมี curve อะไรอย่างนี้ ออมชอบออมชอบ แล้วก็น้องคนนี้ทุกคนว่าไงอะแล้วก็เขาจะมีวิดีโอให้ดูด้วยนะทุกคนเนี่ย อย่างสมมติเราเปิด เราก็จะดูวิดีโอได้ว่าเออ มันเป็นยังไงนะ มันตรงปกไหมนะ ยังไงนะ อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราอะ สองตัวก็เพียงพอเนาะ ถือว่าแบบซื้อให้เพื่อนๆดูกรุบกริบทุกคน มันไม่มีโค้ดไม่เป็นไรค่าส่งนะคะ ส่งมาไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 6.99 พาวนะ จะอยู่ประมาณ 6 4 24 ประมาณ 200 กว่าบาท เนี่ยรวมแล้วมันจะเป็นยอดทั้งหมด 41.99 พาวนะคะ อันนี้คือ แล้วก็ pay with card ได้เลยนะคะ เวลาจ่ายเนี่ยเราก็จ่ายเป็นบัตรเครดิตต่างๆนะคะ เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือเราสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เขาจะมีอีเมลเข้าไปในแบบที่เราสมัครอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูออเดอร์ได้เนี่ย แล้วเขาก็จะบอกว่า expect delivery date นะคะ เราจะได้รับประมาณวันที่เท่านี้เท่านี้อะไรแบบนี้นะ รายละเอียดเขาค่อนข้างแบบ รายละเอียดเขาค่อนข้างครบเลยนะจ๊ะ หมดแล้วนะคะทุกคนในเว็บไซต์ แต่ว่ายังไม่จบ ออมจะพาทุกคนไปช็อปใน Shopee ก่อน
ทุกคนคะ มันเกิดเหตุสลดใจและไม่คาดฝัน นั่นก็คือของที่เราจะซื้อมันหมดค่ะ คือร้านใน Shopee ของเขาหมด คือตอนที่ออมจะสั่งแล้วก็ถ่ายคลิปนี้อยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อ เพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรตัดภาพไปที่ซื้อใน IG เลย
ซึ่งร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Catis Studio อันนี้คือเล็งไว้ ถ้าสมมติว่าออมชอบร้านไหนหรือแบบอยากซื้ออะไรยังไงออมก็จะ save ไว้อย่างเช่น อันนี้อะสมมติเนี่ยเราก็จะ save ไว้แล้วก็จะเวลาจะซื้อเราก็จะเห็นไงว่าแบบเอ้ยซื้ออยู่ที่ไหนร้านอะไรยังไงนะคะ แล้วก็อ่ะเนี่ยออมจะซื้ออันนี้เขามีใน Shopee ไหมเนี่ย ไหนดูซิ Shop Now ไม่น่ามี โอเค เราก็ทำการทำไงคะ แคปค่ะ สั่งค่ะไซส์ S 1ค่ะ เนี่ยเวลาช้อปปิ้งมันก็จะกระตือรือร้นแบบเนี้ย นี่อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเขาตอบกลับมานี่นะเดี๋ยวออมก็จะโอนเงินนะคะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ที่ออมพาทุกคนมาช้อปปิ้งกันเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบออมช็อปประจำประจำอะอย่างเช่นแบบ Pretty Little Thing หรือว่า SHEIN หรือว่าจะเป็น Zara นะคะ ที่ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ช็อปให้ดูเพราะว่าออมเข้าไปดูแล้วมันไม่มีอะไรที่ออมอยากได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้พาช็อปเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอติภาแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอติภา ออมแบบซื้อเยอะจนไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนแล้ว ก็เลยไม่ได้พาช็อปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวไปนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวตื่นมาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เนี่ยอัปเดตผิวหน้าให้ดูเนาะแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องของด้วยว่าของมาไหมอะไรยังไงนะคะ ถ้าของยังไม่มาพรุ่งนี้มันยังไม่ถึงหรอก ก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันถ้าของมาก็คือจะ try on ให้ดูแล้วก็รวมในคลิปวิดีโอนี้เลยนะจ๊ะ Good night ครับ ทุกคนค่ะ อันนี้คือหน้าที่ตื่นมา แล้วก็อาบน้ำแล้ว เพราะว่า คือแบบเน่าทำงานแล้วก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ถ่ายนะคะ มาให้ดูผิวหน้า ดีมากอ่ะ อันนี้คือแบบ ล้างหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ดูแห้งเอียดนะ คือแบบ ชอบผิวมากนะคะ ก็ประมาณนี้มาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ ทุกคนคะของมาแล้วบางส่วนแต่ว่ามาแค่ของ SHEIN แล้วก็ Catrice ซึ่งตัว Pretty Little Thing เนี่ยของมันยังมาไม่ถึงแต่ว่าแบบเรารู้สึกว่ามันนานแล้วก็เลยอ่ะเดี๋ยวมา haul ให้ดูกันเท่านี้นะคะ มาแบบ try on ให้ดูเนาะมาเริ่มกันที่ SHEIN นะคะ SHEIN ตัวแรกก็จะเป็นกางเกงตัวนี้เลย มันเป็นกางเกงแบบ ที่เราบอกว่าเป็นกำมะหยี่อะทุกคนคือแบบมันน่ารักมากเลยนะ ดูดิ อันนี้ออมสั่งไซส์ XS หรือ S มาได้แต่มันพอดีพอดีเดี๋ยวออมจะขึ้นไว้ให้เนาะ ตัวนี้ก็คือผ่าน ตัวที่สองนะคะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่คือมาแกะพร้อมทุกคนเลยนะออมยังแบบ ไม่ได้ลองเลยอะอันนี้เป็นลายเสือดาว <laughs> เป็นเสื้อ crop ที่เราสั่งกันน่ารักมาก เดี๋ยวไปใส่มาให้ดูนะ ทุกคนอันนี้คือน่ารักมาก สั้นแบบสั้นสวยมากอะ ดูดิ so cute นะคะ แต่ว่าอันนี้คือออมยังใส่เป็นแบบเสื้อชั้นในอยู่เนาะมันก็เลยจะเห็นแบบนี้ น่ารัก ตัวนี้ราคา 90 บาท ตัวนี้คือผ่าน ตัวต่อมานะคะทุกคน อันนี้คือแบบ proud to present มาก นี่ นี่ <laughs> คือเอามาเห็นแบบชาว TikTok แล้วก็แบบใน Pinterest เขาแบบใส่กันเยอะมาก มันน่าจะเป็นของแบรนด์ Motel Lock ถ้าออมจำไม่ผิดนะ แล้วแบบออมไปเห็นใน SHEIN ก็เลยแบบ เฮ้ย น่ารักมากเลย ตัวนี้ออมได้ไซส์ XS มานะคะ ค่อนข้างพอดี แต่ว่าคนที่สูง 155 แบบออมอะก็แอบกองนิดนึง แต่ว่าโอเค น่ารัก ถ้าสมมติใส่ผ้าใบใหญ่ๆ ก็คือปัง ดูดิ เนี่ยใส่กับแบบเนี้ย แล้วก็รองเท้าผ้าใบ ชิ้นสุดท้ายที่จะมาใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่าอันที่เหลือคือของ Pretty Little Thing ที่บอมบอกว่ายังไม่มาเนาะ อันนี้เป็นของ Catrice ที่เป็นแบรนด์ใน IG เดี๋ยวเอาให้ดู เฮ้ย น่ารักนะเนี่ยว่าไม่ได้ อุ้ย น่ารัก เดี๋ยวเอาไปลองก่อน เดี๋ยวเอาไปลองมาให้ดูนะ ทุกคนมันน่ารักมากเลย ถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็นแบบที่ไม่ใช่ชุดชั้นในอะเนาะ มันก็จะแบบ เฮ้ย น่ารัก น่ารักมากเลย วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาเขาเรียกว่าไง try on ให้ดูแบบกรุบกริบเนาะของที่สั่งมาจากคลิปวิดีโอนี้กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามกันจนจบนะคะ ถ้าอยากให้ออมทำคลิปอะไรหรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้คือต้องรีบไปกินข้าวแล้วเพราะว่าหิวข้าวมากไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ